ผมเชื่อว่ามันเป็นคำถามที่อยู่ในใจทุกคนเลยนะ จะฉีดหรือจะผ่า ฉันควรจะทำหน้าไปถึงเมื่อไหร่ ศัลยกรรมที่จีนล่ะ
โอ้โฮ แอบน่ากลัวนะ
คือผมอะสงสัยมาตลอดเลยนะว่าทำไมดาราฮอลลีวูดอะส่วนใหญ่นะผมว่าเขาจะดูแก่มากเลยอะแล้วเหมือนเพิ่งมาดูแลตอนหลังๆอะทำไมไม่เหมือนดาราเกาหลีที่เขาจะแบบเหมือนเป๊ะตลอดเวลา ไม่มีพลาด
สมมุติว่าถ้าทำหัตถการพวกฟิลเลอร์มาเยอะๆแล้วอะจนมันล้นที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า pillow face ถ้าเรารู้สึกว่าเติมไปแล้วหน้ามันแปลกอาจจะต้อง consider ว่ามันจะถึงเวลาไหมที่จะผ่าดึงขึ้น
คนไทยเราชอบพูดอย่างนี้ ดึงหน้าไปเลยจบๆแต่มันไม่จบ
อา แต่มันไม่จบใช
มันต้องดู
่
หน้าดูตึงดูเด็ก แต่ว่าผิวอะดูแก่
พี่อุ๋มเชี่ยวชาญถ้าอย่างงี้ทำไงคะ
สวยสตอรี่พอดแคสต์กับบุ๋มโอลิเวีย สวัสดีค่ะ รายการที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ตัวท็อปของประเทศมาพูดคุยกับเรา ในเรื่องของความสวยความงามแล้วก็สุขภาพค่ะ วันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกเป็น EP ที่แบบตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ต้องบอกว่าคิวแน่นคิวยาว หาตัวจับได้ยากค่ะเป็นผู้หญิงสวยและเก่งมากๆคนหนึ่งนะคะ
อืม โอ้โฮขอบคุณมากเลยค่ะไม่เคยได้คำชมมาก่อนขนาดนี้ <chuckles>
<laughs> เอาจริงๆ เพราะว่าคุณหมอแพรเนี่ยก็คือเป็นหมอผิวหนังที่จบมาจากอเมริกาด้วยเนาะก็จะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับผิวหนังแล้วก็ความสวยความงามโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
อือฮึ อะฮะ
แล้วก็ยังเป็น medical director ของโรงพยาบาลเมโกะด้วยเนาะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรม
ก็ใหม่มากค่ะเพิ่งเปิดมาประมาณ4เดือนอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าเวลาที่เราไปคุยกับคุณหมอคนนึงเนี่ยเราก็มักจะถามแหละว่าเอ้ยฉันควรจะทำอะไรฉีดฟิลเลอร์เติมโบหรือว่าทำอะไรเราก็ต้องไปคุยอีกคนนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเอ๊ะฉันจะผ่าตัดดีไหมอะไรยังไงแต่ว่าของหมอแพรเห่มือนแบบรวมกันอยู่ในคนเดียว
อืม อาใช ก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่เชิงรวมกันอยู่ในคนเดียวแต่ด้วยความที่เรา train มาทางด้านผิวหนังเนาะแล้วก็พอดีว่าแบบว่าธุรกิจครอบครัวอะก็คือแบบว่ามีเรื่องศัลยกรรมด้วยเราก็เลยมีแบบหมอหลายๆด้านที่ทำเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยหลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นแบบหมอพลาสติกหมอผิวหนังหมอสูที่ทำเรื่องแบบว่าความสวยความงามแล้วก็หมอตาอะไรเงี้ยก็จะมีหมอเยอะเราก็แบบว่าสามารถถามเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่ามันเป็นคำถามที่อยู่ในใจทุกคนเลยนะว่าเอ้ยฉันควรจะทำหน้าไปถึงเมื่อไหร่จะต้องผ่าตัดดึงหน้าไหม
อือฮึๆ
หรือแบบนี้เนี่ยจะฉีดหรือจะผ่า
ก็มีคนไข้ถามแบบนี้เยอะค่ะ ถ้าสมมติถ้าเขามาหาหมอที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเนี้ยเขาก็จะมาว่าเออมันก็จะมีหัตถการแต่ละอย่างแต่ละอย่าง แต่ถ้าไปหาหมอศัลย์ก็จะมีผ่าตัดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้องทำทั้งสองอย่างเหมือนกัน มันก็ต้องเลือกให้ถูกว่าปัญหาของคนไข้เนี่ยมันเริ่มต้นจากไหน
เนื่องจากว่าหมอแพรจบมาจากอเมริกาเนาะอาจจะมีมุมมองที่หลากหลายแล้วก็ มากกว่าคนที่จบเฉพาะในเมืองไทยนะผมก็เลยอยากจะสอบถามนิดนึงว่า Beauty Standard ระหว่างคนอเมริกาหรือว่าชาวตะวันตกกับเอเชียแตกต่างกันยังไง
ต้องบอกว่าตอนนี้นะมันค่อยๆมารวมกันหลอมรวมกันเลยคล้ายๆกันแล้วตอนที่แพรเรียนอยู่ที่อเมริกาค่ะ Beauty Standard ของฝั่งนู้นน่ะมันก็จะเป็นในแนวว่าแบบ healthy แล้วก็สมวัยเรายกตัวอย่างเรื่องสีผิวใช่ไหมคนฝั่งนู้นเขาก็จะชอบสีผิวที่แทนที่แบบเป็นคนที่แบบออกกำลังกายออกแดดบ้างอะไรเงี้ยคนฝั่งเอเชียคนไทยเราคนเกาหลีเขาก็จะชอบผิวที่แบบ
อืม
porcelain skin อะแบบว่าขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าโยงไปถึง
ขาว
beauty อย่างอื่นด้วยอย่างคนฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็จะแบบใช้ชีวิตไปแหละแต่พอเขารู้สึกว่าเขาเริ่มหน้าแก่หน้าหย่อนแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยคำนึงถึงคืออยากให้หน้าดูไม่แก่ก็คือความแก่เนี่ยเป็นปัญหาของเขาแต่ถ้าเป็นคนในประเทศไทยหรือว่าคนในเอเชียเขาจะเน้นความแบบ
อืม อืม
perfection นิดนึงอ่ะขอ skin ที่มันดูแบบว่า
อืม
glass skin skin ที่มันดูแบบว่าไม่รูขุมขนน้อยลงอะไรประมาณเนี้ยจริงๆก็เป็น
อืม
culture shock เหมือนกันเนาะหลังจากที่แบบย้ายมาจริงๆไทยย้ายมาประมาณ10ปีละอยู่ที่อเมริกาตอนนั้นก็แบบ 15ปีพอมาฟัง
อืม
beauty standard ของที่นี่แบบสิ่งที่คนไข้ต้องการอะไรเงี้ยเขาก็จะมี ref มาเลยว่าแบบหน้าอยากเหมือนดาราคนนี้
อ่า
หรือว่า อยากผิวแบบนี้หมอทำให้แบบว่าผิวแบบฉ่ำวาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ของศัลยกรรมเขาก็จะเอาแบบจมูกมาให้ดูเลยว่าจะเอาจมูกดาราคนนี้
แล้วเขาเอาเล็บดาราฝรั่งมาให้ดูบ้างไหม
ไม่ค่อยน้อยมากใช่ส่วนใหญ่ก็
เอ อ <laughs> จริงสิ
เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบว่าเก้าเป็นอ้ำก็คือสมัยนู้นเลยพี่อ้ำพัชราภาแล้วก็ก็จะมีประมาณเนี้ยแล้วช่วงหลังๆก็มีใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอะไรเงี้ยเขาก็จะเอา
อ่า
ref มาให้ดูฝั่งฝรั่งอ่ะเขาก็จะเหมือนกับว่าเป็น healthy แล้วก็ restoration คือแบบเอาเวลาเขากลับมาให้เขาดูเด็กขึ้นแต่คนไทยก็คืออยากจะสวยขึ้นอยากจะเนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่อเมริกาเนี่ยถ้าอายุน้อยๆหน่อยอ่ะเขาจะยังไม่ค่อยหาหมอความงามหรือเปล่า
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แพรแบบรู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าแบบเด็กๆก็มาเด็กๆก็จะมาฉีดโบแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็พี่อุ๋มก็น่าจะเจอบ่อยเหมือนกันบางทีตอนช่วงแรกๆเรายังไม่ชินเราก็ยังแบบเฮ้ยเราจะฉีดทำไมเราก็ไม่ชัวร์ริ้วรอยก็ยังไม่มาอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็มี indication เยอะสำหรับโบเนอะว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีปัญหามันก็สามารถทำได้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ่า อืม แล้วที่อเมริกาอายุสักเท่าไหร่เขาเฉลี่ยถึงเริ่ม
ถึงเริ่มใช่ไหม จริงๆ30ปลายๆเลยนะก็คือแบบพอเริ่มมี
อ๋อ
aging sign เขาถึงจะสนใจหลายๆคนเลยอ่ะบางคนเขาก็ชอบความมีรอยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแบบยังมีรอยตีนกานิดนึงเขาก็ชอบกันนะเขาก็แบบรู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่า signs of happiness อะผ่านมาแล้วผ่านรอยยิ้มมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางคนเขาชอบให้มีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่ population ด้วยแหละบางคนเขาก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้หน้าเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น
อายุน้อยลง
ก็ต้อง ก็ต้องแบบเหมือนพยายาม maintain ตัวเองให้ดูดี
คือผมอะสงสัยมาตลอดเลยนะว่าทำไมดาราฮอลลีวูดอะส่วนใหญ่นะผมว่าเขาจะดูแก่มากเลยอะแล้วเหมือนเพิ่งมาดูแลตอนหลังๆอะ
เออใช่ๆเนาะ
แบบ ทำไมแบบว่า
เออ คือแบบแก่แล้วอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งเลยแบบอยู่ดีๆเด็กเด็กไปเลยอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ ซึ่งต่างกับดาราคนไทยหรือแม้กระทั่งดาราเกาหลีเนาะซึ่งเขาแบบหน้ายังไงหน้าอย่างนั้นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ อาใช่จริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบคนเอเชียก็อาจจะ
ใช่
age ช้ากว่าด้วย
นั่นไงก็ยังงงอีกอยู่ดีว่าในเมื่อนางแก่เร็วกว่าทำไมไม่มาหาหมอเร็วกว่า
เออเนาะก็อาจจะเป็น
<laughs>
culture ของเขาเออเป็น culture ของเขาซึ่งก็
เป็น culture ของเขา
ถูกหรือผิดก็อาจจะแล้วแต่แล้วแต่อืม
อืม แล้วอย่างนี้หัตถการที่ทำเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันด้วยไหม
จริงๆก็แตกต่างอยู่เยอะเลยนะคะ
ไม่ผ่าตัดก่อน
ไม่ผ่าตัดก่อนอะสมมติถ้าคนที่เขาเข้ามาเขาก็อยากจะเหมือนเติมเต็มแบบหน้าตอบทุกอย่างมันหย่อนคล้อยลงไปเขาก็ต้องการที่จะ reverse age อะหัตถการที่ทำก็จะเป็นหัตถการที่แบบทำทีหนึ่งแล้วอยู่ได้นานๆเลยอะยกกระชับหรือว่าเติมให้มันเต็มหรือว่าในแง่ของพวก
อืม
biostimulator อะไรอย่างเงี้ยตอน biostimulator มันออกเราก็อยู่ไทยแล้วไงเราก็จะแบบว่ายังไม่ค่อยได้เห็นฝั่งนู้นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยไองานหัตถการผิวเนี่ย common มากแล้วก็ทำบ่อย
เพราะว่าเหมือนกับว่าพอเริ่มเข้าวัยรุ่นน่ะอันนึงที่ concern ที่ไม่ใช่สิวนะคือสิวเซียนเป็นปัญหาโลกแตกมาก
ถ้าเป็นในแง่ของแบบคนที่นู่นเขาก็จะรักษาสิวก็ถือว่าการรักษาสิวมันเป็นการรักษาโรคไปเลยฝั่งนู้นเขาประกันเขา cover อยู่นะ
อืมเขามองว่าเป็นโรค เอ้ยประกันชีวิต cover
อืมใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบว่าสามารถเบิกได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เลิศ เอออยากให้คนไทยมองอย่างนั้นเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันส่งผลหลายอย่างมันไม่ใช่แค่ความสวยความงามแต่มันส่งผลเรื่องจิตใจค่อนข้างเยอะ
อืม เนาะเพราะว่า จริงๆอยากจะให้แบบว่าบริษัทประกันอะเขามองว่ามันเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยเรารักษาสิวให้คนไข้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อื มใช่ใช่แล้วไทยกรณีที่ผ่าตัดล่ะที่อเมริกากับไทยเขาทำหัตถการแตกต่างกันไหม
อืม อ่า ถ้าเรามาดูอย่างที่โรงพยาบาลเราอะค่ะหัตถการที่เน้นทำเยอะที่สุดในประเทศไทยในที่เนี้ยก็คือหัตถการเสริมจมูกแก้จมูกจมูกนี่มาแรงมากจมูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น population เด็กๆหน่อยที่อยากได้หน้าที่แบบว่าพุ่งขึ้น
อ่า
หน้าสวยขึ้นเด่นขึ้นชัดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นที่ประเทศอเมริกาเนี่ยหัตถการที่จะทำค่อนข้างเยอะแล้วก็โตเร็วมากๆก็คือพวก facelift
แต่ว่าเวลามันก็ตรงไปตรงมานะในเมื่อแบบเอออยู่ไม่ได้เคย
อืม
maintain อะไรมาก่อน
ใช
สุดท้ายก็ต้องมาดึงหน้าเยอะ
่ ใช่ใช่
อ่า
ก็ลิฟต์ไปเลยก็คือลิฟต์จบแล้วตอนหลังๆก็เมื่อก่อนมันก็จะมีแบบว่า face lift แบบ deep plane ซึ่งก็ต้องพักฟื้นเยอะต้องทำอะไรเยอะตอนหลังเขาก็แบบแบ่ง
อืม
part ทำ face lift อะทำทีละอย่างก็ได้
อืม
upper face mid face lower face อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบหัตถการที่เขาทำในแง่ผ่าตัดอะมันก็พักฟื้นเร็วขึ้นทำได้บ่อยขึ้น
อ๋อ อ่า
อืม
คือเนื่องจากว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็ติดตามดาราฮอลลีวูดที่เป็นผู้ชายมีสองคนแหละที่เหมือนคู่กันตลอดก็คือแบรดพิตต์กับทอมครูซ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ กับทอมครูซอ่า
แต่ว่าคนที่น่าจะล่าสุดผ่านการทำศัลยกรรมคือแบรดพิตต์แล้วแบบดูเด็กไปเลยอ่ะ
ใช่เขาหล่อเลยเนาะอืม
ใช่กลับไปหล่อแบบคล้ายๆกับตอนเป็นหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผู้หญิง
นิโคลคิดแมนเหรอ
ใช่นิโคลคิดแมน
นิโคลคิดแมนอ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งที่บอกว่าเป็น
ใช่ใช่
Ozempic face แมนดี้มอร์อันนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคนเลย
โห
เยอะเยอะเยอะ
ทำไมอ่ะหมอเก่งๆเขาก็เต็มประเทศไปหมดอ่ะทำไมไม่เหมือนดาราเกาหลีที่เขาจะแบบเหมือนเป๊ะตลอดเวลา
แพรว่า definition of beauty ของหมอแต่ละคนที่อเมริกามันแตกต่างมาก มันมี variation แบบสุดๆ เออ อย่างสมมติที่แบบ LA เงี้ย อย่าง Beverly Hills เงี้ยเขาก็จะชอบลุคที่มันแบบอ่ะเยอะๆ แบบ duck lip อะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบเป็น mainstream อะแล้วคนรอบตัวเขาก็เป็นแบบนั้นหมดไง แล้วหมอที่นั่นน่ะ อย่างบางทีเราไปดูแบบ plastic surgeon ที่นั่นน่ะ หน้าเขาก็เป็นแบบนั้นน่ะ เออ ใช่ แล้วแบบถ้าเราจะหาหมอที่ทำแบบธรรมชาติอะเราก็ต้องหาดีๆอะคือกลายเป็นว่า plastic surgeon ที่นั่นอะความสวยของเขาหรือว่าจุดที่เขาคิดว่ามันสวยอะมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย
อืมหรือไงหรือที่เขาทำมานี่คือสวยแล้ว
เขาอาจจะคิดว่าสวยแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราเห็นเทรนด์เหมือนกันนะ ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วอะคือเทรนด์มันก็หน้าก็สวยขึ้นอย่างแบบลินซี่โลฮานอย่างคริสเจนเนอร์อย่างเงี้ยโอ้โหก็สวยเลย
สวยเลย
ใช่ใช่อย่างในไทยมันก็จะแทบจะหายไปแล้ว แทบจะไม่มีละดารารุ่นใหม่ๆก็ไม่มีใครเขาทำอะไรกันแบบนี้แล้วแต่รุ่นเก่าๆก็อาจจะมียังเห็นอยู่นะที่หน้าแบบ
ไม่มีนะ อืม
เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราจะต้องดึงหน้า
จริง ๆ แล้วแต่บุคคลเราก็ต้องแบบว่าเหมือนกับว่า tailor make สำหรับคนไข้แต่ละคน แต่ว่าถ้าตัวอย่างชัดๆ อย่างเงี้ยแบบลินซี่โลแฮนเนาะเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็จะมีแบบว่าช่วงที่เขาโทรมมากๆกับช่วงที่เขาแบบเฮ้ยหน้าเต็มขึ้นมา
อืม อืมใช่
แต่เต็มมันไม่ได้เต็มสวย เต็มมันดูแบบแปลกๆ หรือว่าจะตึงโบหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ดีๆเขาก็ไปทำอะไรสักอย่าง ให้หน้าเขาแบบสวยขึ้นมาดูธรรมชาติขึ้นมา
อืมใช่
อย่างตัวอย่างอย่างเงี้ยคิดว่านะในความคิดตัวเองน่าจะเป็นเพราะว่าเขาแบบอ่ะเติมฟิลเลอร์มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเยอะเกินไปแล้ว เสร็จแล้วเขาก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นไปผ่าดีกว่า
อืม
ซึ่งแบบเนี้ยก็น่าจะอาจจะเป็น
อืม
guideline ของคนหลาย ๆ คนก็ได้ว่าสมมติว่าถ้าทำหัตถการพวกฟิลเลอร์มาเยอะ ๆ แล้วอ่ะจนมันล้นที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า pillow face หน้าเป็นแบบ
อ่า
pillow อ่ะเออ overfill แบบล้นอะไรอย่างเงี้ย
overfill อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเติมไปแล้วหน้ามันแปลก อาจจะต้อง consider ว่ามันจะถึงเวลาไหมที่จะผ่าดึงขึ้นดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ก็จริงนะคือเหมือนกับแบบทำหัตถการทุกอย่างที่ไม่ผ่าตัดครบหมดแล้วล่ะ
ครบหมด ใช่
แถมทำเกินด้วยจนมันไม่ได้ละ
ใช่ มันเกิน บางทีมันเกิน ส่วนตัวแพรนะไม่รู้พี่หงคิดเหมือนกันเปล่าว่า จริง ๆ แล้วพอไปผ่าตัดแล้วไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับมาทำฟิลเลอร์ หรือว่าทำแบบพวกหัตถการแบบยกกระชับไม่ได้
อืม
คือจริง ๆ แล้วอ่ะหลังจากผ่าแล้วหมอหลาย ๆ คนที่แบบว่าเขาผ่ามาแล้วอย่างคนด้วยความที่อยู่ที่เดียวกันใช่ไหมเขาทำเสร็จเขาก็ส่งกลับมาให้เราต่อ เพราะว่าเขาก็บอกว่า you ก็ต้องดูแลต่อไป เพราะว่าคนไข้ก็ต้อง age ต่อไปอ่ะเออ
จริงอันนี้เห็นด้วยมากๆหลายคนเนี่ยคือเหมือนแบบตั้งเป้าดึงหน้าคือจบคนไทยเราชอบพูดอย่างนี้ดึงหน้าไปเลยจบๆแต่มันไม่จบ
ใช่ไหม อืม อือหือ อา แต่มันไม่จบใช
มันต้องดูแลต่อ
่ ใช่ๆมันก็ต้องมีแบบดูทุกอย่างอะตั้งแต่แบบว่า skin ลงไปจนถึงชั้นไหนชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ความจริงก็เป็นปัญหาหนึ่งเนาะสำหรับคนไข้ที่อายุเยอะหน่อยแล้วก็ไปดึงหน้าเลยทีเดียว
อืม
หน้าดูตึงดูเด็กแต่ว่าผิวอะดูแก่
พี่อุ๋มเชี่ยวชาญถ้าอย่างนี้ทำไงคะ
ก็ต้องดูงานผิวไป
งานผิวไปเนอะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีอะไรใหม่ๆเยอะมาก
ใช่ เยอะมาก
จะบอกว่า shift จากฝั่ง Western มาฝั่งเอเชีย มันค่อนข้างมี influence เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวนี้เพื่อนที่อเมริกาเขาก็บินมาที่ไทยมาที่เกาหลีมาทำหัตถการเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ก็รู้สึกว่าหมอไทยเราอะมีความเชี่ยวชาญค่อนข้างเยอะนะในแง่ของผิวเนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วผิวเอเชียรักษายากกว่าผิวฝรั่ง
ฝรั่งเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะเอาจริง
ใช่แล้วก็รูขุมขนก็เป็นอะไรที่รักษายากจริง <laughs> ฝ้าอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่ารักษายากแล้วฝรั่งก็ไม่ได้มีปัญหานั้นมาก
อ๋อใช่ เขาก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจตั้งแต่แรกมั้งเดา
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเวลาคนไข้ที่มาหาเราอะไรเงี้ยค่ะในฝั่งอเมริกากับฝั่งไทยเนี่ยเหมือนกันไหม
ต่างอยู่อย่างคนไข้ที่ฝั่งหนูนะเขาก็จะมองหาอะไรที่แบบเป็น big impact เนอะเปลี่ยนโครงสร้างปรับให้ตัวเองดูเด็กลงตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงผิวแต่อย่างคนไทยที่มาหาเยอะๆก็จะเน้นแบบเรื่อง micro manage นิดนึงใช้คำนี้ทำทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยอ่ะมีริ้วตรงนี้มีรอยตรงนี้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆจริงๆการตลาดของไทยอ่ะมันก็เยอะไงคนก็จะแบบว่ารับรู้อะไรค่อนข้างเยอะก็จะมาถามก็จะคนละแบบก็คือแบบฝรั่งก็จะแบบทำทีเดียวจบแล้วก็อาจจะแบบอีกทีนึงปีนึงหรือว่าอะไรแล้วแต่
อ่า หรือเป็นเพราะว่าเขาก็ปล่อยปัญหามาเยอะแหละเขาก็เลยต้องทำทีเดียวแล้วบวกกับเขาไม่อยากไปหาหมอบ่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่คนไทยนี่คือมาทุกอาทิตย์ทุกเดือนได้
ใช่ใช่เขาก็แบบ
แล้วเน้นเรื่องของ maintain ไป
maintain ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องดีนะเพราะแบบเคยเห็นฝรั่งที่แบบมาแบบผิวเป็นหย่อนลงมาจนน่ากลัวขนาดนั้นบางทีเราไปทะเลอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วแบบไปหาหมอหน่อยเถอะ
เรื่อย
<laughs> กลัวกลัวแบบ skin cancer กลัวอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความคิดของหมอแพรคือคนไทยเรามาแบบเนี้ยถูกทางแล้ว
ถูกทางนะแปลว่าถูกทางถูกทางแต่ว่าบางทีเราก็ต้องระวังบางทีเรา
อืม
micro manage มากไปเนี่ยเสียตังค์เยอะเกินแล้วก็สองก็คือมันจะล้นโดยไม่รู้ตัวบางทีเรามองหน้าตัวเองเราไม่รู้ไงว่ามันเยอะไปหรือเปล่าเพราะว่ามันชินแล้วทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนิดนึง
อ่า แล้วอย่างนี้เรื่องของความกังวลของคนไข้ค่ะในกรณีที่เป็นอเมริกากับคนไทยเนี่ยเขากังวลเหมือนกันไหมเวลาที่เราให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนหรือต่างกันยังไง
จริงๆ ถ้าเป็นคนไทยเนาะเขาเข้ามาเขาก็จะมีปัญหาเลยว่าเขาอยากสวยเขาต้องการตรงนี้อยากจะแก้ตรงนี้หมอแก้ตรงนี้ให้เขาได้ไหม solution ขอ solution ส่วนใหญ่คนไทยที่มาที่เจอก็จะขอ solution แล้วก็จบแล้วก็ไม่พูดต่อแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบ westernize ขึ้นมาหน่อยอะเขาอยากเข้าใจว่าทำไมต้องมา solution นี้เขาจะไม่มาแค่ว่าเอ้ยเขาจะเอาแก้ตรงนี้หรือว่าเขาไปดูอย่างคนไทยจะดูโปรมาอย่างงี้ก็มีนะก็แบบเอาโปรนี้
<laughs> ตามโปร
ทำอันนี้ หมอทำตรงนี้ได้ไหมฉันจะสวยขึ้นไหมจบถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะมาแล้วเขาก็ถามเลยว่าแบบไอ้ตัวนี้ทำงานยังไงอันนี้ทำงานไงตอนที่อยู่ที่อเมริกา เราก็จะถูก train มาให้อธิบายทุกอย่างให้คนไข้ฟังแบบอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ตั้งแต่แบบ pathophysiology ของโรคว่าแบบโรคพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทำไมถึง ห้อยย้อยอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมทำไมอธิบายแล้วก็อธิบายสิ่งที่เราจะใช้ในการรักษาเขาว่าเทคโนโลยีมันเป็นยังไงมันไปทำอะไรกับผิวเรามันไปทำอะไรกับโครงสร้างของเราต้องอธิบายไปถึงเรื่อง side effect ว่าโอกาสที่จะเกิดปัญหาเนี่ยมันมีอะไรบ้างคืออันเนี้ยเราถูก train มาให้พูดแบบนี้ยาวเลย
โหประหนึ่งเลคเชอร์
ถูกต้องถูกต้องคืออย่างเงี้ยก็คือพูดจนแบบชินอะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแบบเราก็จะชินกับแบบนี้แต่พอมาถึงเจอคนไข้คนไทยก็เดินเข้ามาเขาแบบเราก็กำลังจะพูดแล้วกำลังจะเริ่มแล้วว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรเขาบอกขออันนี้เลยหมอทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ฟังเขาไม่ฟังไม่ฟังเลย
อย่างเช่นอยากฉีดปากก็เอาเล็บมาให้เลย
ใช่เอาอย่างเงี้ย
ว่าขอแบบเนี้ยจบ
ไม่ได้สนใจว่าฉีดแล้วมันจะเป็นยังไงฉีดเสร็จเราต้องฉีดอีกกี่ครั้งหรือว่า side effect มันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าเป็นฝั่งนู้นก็จะถามเยอะก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแล้วบางทีถามเยอะบางทีก็ยาวคุยยาวมาก
แล้วงี้คิดว่าในอุดมคติอะควรเป็นประมาณไหน
เอาสายกลางดีไหม <laughs> ในอุดมคติน่าจะเป็นสายกลางแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าสมมติถ้าเราเป็นคนไข้เองอ่ะเราก็ควรจะเข้าใจ process ในการรักษาด้วยนะว่าทำไมถึงต้องรักษาตัวนี้หรือว่า side effect อะเรารับได้ไหมถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะอยากให้ฟังหมอเพิ่มอีกนิดนึงก็ดีเหมือนกันถ้าเป็นในแง่แบบว่าคนไทยเราเอง
หรือแม้กระทั่งก็อยากให้คุณหมอพูดมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่คุณหมอก็ควรจะอธิบายมากขึ้นคุณหมอบางท่านก็อาจจะชินว่าแบบคนไข้ต้องการแค่เนี้ยก็คืออ่ะไปจบแต่ว่าบางทีถ้าเราไม่ได้บอกความเสี่ยงก่อนไม่ได้บอกวิธีการอะไรเงี้ยมันก็ไปเอฟเฟกต์ผลลัพธ์เราด้วยเหมือนกันเนาะ
ความจริงในการที่เราอธิบายเขาอะมันเหมือนเป็นการทบทวนความคิดเราด้วยนะ
อา
ว่าเออไอเนี้ยมัน่เกิดจากอันนี้อันนี้นะแล้วเราจะใช้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่าเออมันแบบถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช อืม อาก็คือทวนไปด้วยเลย
ทวนตัวเองไปด้วยว่าเราคิดถูกคิดผิดแล้วก็เผื่อเขามีความรู้เพิ่มเติมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่ามา discuss กับเราแต่ว่าในฐานะที่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไข้ที่มาดูอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะคุณหมอแพรมีคำแนะนำอะไรไหมว่า
จริงๆก็ต้องฟังหมอก่อนว่าเราอาจจะบอกเขาไปว่าเราต้องการสิ่งนี้แล้วเราก็
เราต้องการตามเล็บนี้
ตามเนี้ยแบบเนี้ยแล้วลองฟังหมอก่อนว่าหมอจะแก้ยังไงอย่าเพิ่งไปบอกเขาว่าหนูอยากได้หัตถการนี้หัตถการนี้หัตถการนี้1 2 3ถามเขาก่อนปัญหาแบบเนี้ยแก้ยังไง
แล้วในกรณีที่โดนเซลล์ปิดมาแล้วอะซื้อมาแล้ว
ก็ต้องบอกว่ามันก็มีหลายแบบนะเซลล์บางคนเขาก็มีความรู้เยอะบางคนเขาประสบการณ์เยอะนะบางทีเขาแนะนำแล้วมันก็ถูกต้องตามแบบปัญหาที่คนไข้มีแต่ว่าอย่างสมมติถ้าเราเป็นคนไข้แล้วแบบเซลล์เขาปิดตัวนี้มาแล้วแล้วเราเข้าไปหาหมออีกรอบหนึ่งเนี่ยเราก็ถามเลยว่าหัตถการนี้มันโอเคจริงไหมแล้วผลลัพธ์ที่จะได้ประมาณไหนแล้วก็
นั้นอยู่แล้ว
side effect ก็อย่าลืมโอกาสที่มันจะเกิดมันอาจจะน้อยไงแต่ว่าถ้าหมอคนไหนที่เคยเจอ
อืม
side effect มาแล้วรู้วิธี handle side effect มาแล้วอะแล้วเขาตอบได้ว่าถ้าเกิด side effect แล้วมันจะแก้ยังไงอะเราก็อาจจะมั่นใจหมอมากขึ้น
อ่าใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาหามยามร้ายมันจะเกิดกับเราหรือเปล่าเนาะ
ใช่ไหม อืม ใช่ๆบางทีก็ control ยากเหมือนกัน <chuckles>
หัตถการที่น่าทำในวัย 30 มีอะไรบ้าง
เราแบ่งเป็น 30ถึง40งี้ป่ะคะ โอเค ก็คือถ้า 30 เนี่ยเราก็อาจจะเน้นเรื่องป้องกัน หรือว่ามันอาจจะเริ่มมีริ้วรอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ผ่าตัดเลยนะ ก็อาจจะแบบฉีดโบใช่ไหมมีริ้วรอยเล็กๆ หรือว่าฉีดในแง่ของเรื่องผิว เรื่อง skin booster หรือว่ายกกระชับก็คือยกให้มันป้องกันไม่ให้มันหย่อน
เป็นเชิงป้องกัน
เป็นเชิงป้องกันก่อนใช่
maintain มาก่อนแล้วจริงๆคิดว่าเราควรเริ่มทำหน้าควรทำหัตถการเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
30ไหม
ก็ 30นะ
30 ก็เริ่มมี aging sign แล้วนะ คือบางทีป้องกันไว้มันก็ดีกว่าแก้เหมือนกันนะ อย่างเวลาฉีดโบอย่างเงี้ย เราก็กันไว้ก่อน ก่อนที่มันจะเป็นรอยลึกที่มันไม่สามารถแก้ได้ด้วยโบแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่ปัญหาคนด้วยแหละ บางคน 30 ดูเด็กมาก บางคน 30 หน้าไปแล้วก็อยู่กับการใช้ชีวิตนู่นนี่ ถ้าบางคนเขาแบบ 30 แล้วหย่อนแล้ว เราก็อาจจะต้องทำเครื่องยกกระชับที่มันเป็นชั้นลึก แล้วก็อาจจะมีเติมฟิลเลอร์ biostimulator อะไรอย่างเงี้ยก็ตามนั้น
ก็ตามนั้น
ต้องประเมิน
คือแสดงว่าจริงๆเราก็คือเหมือนแนะนำทำทุกอย่างแหละ ถ้าเกิดสามารถเนาะ
อืม
budget ได้เพื่อเน้นในเรื่องของการป้องกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหัตถการยกกระชับหรือ
ใช่
biostimulator ก็เริ่มได้ตั้งแต่อายุ 30 และถ้าอายุ
อืม
40 ล่ะ
ถ้า 40 ก็เหมือนกับว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีกไอ้เรื่องความหย่อนคล้อยอะมันน่าจะเป็น pain point หลักของพอเริ่มอายุ 40 แล้ว ทีนี้เขาอาจจะมาถึงแบบคล้ายๆกับว่า dilemma ว่าเราจะไปผ่าตัดหรือเราจะไป maintain เป็นยกกระชับดี
ใช่ เพราะว่าอายุ 40 นี่ก็แอบมีการผ่าตัดอยู่ในใจเล็กๆเดี๋ยว
ยังคิดเริ่มคิดแล้ว
ให้เล่าให้ฟังกันเดี๋ยวแชร์
ได้ ส่วนใหญ่ที่ concern ก็จะเป็นเรื่องหนังตาตกใช่ไหมคะเรื่องหนังตาตกเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้หัตถการที่ไม่ผ่าตัดแก้มันยากแล้วมันไม่ยืนยาว
ใช่
ถ้าหนังตาตกแล้วก็แบบถุงใต้ตาที่มันเยอะๆมากอย่างเงี้ยถ้ามันมีปัญหาก็คิดว่าต้องไปผ่าละต้องไปปรึกษาคุณหมอที่ทำศัลยกรรมตา ส่วนความหย่อนคล้อยบนใบหน้าเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าผิวเราเนี่ยมันหย่อนประมาณไหนหย่อนพอที่จะเยอะเกินไปที่เครื่องมันจะช่วยเราไม่ได้แล้วไหมเพราะเครื่องเนี่ยมันก็เป็นการหดแบบทิชชู่ทั้งหมดตั้งแต่SMAS ขึ้นมาจนถึงแบบ subQ ขึ้นมาจนถึงผิว ทีนี้พอมันหดบางทีแบบผิวมันใหญ่มากมันหดไม่พอเราก็ต้องตัดบ้าง
ใช่ใช่เนี่ยเห็นด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หัตถการ facelift เนี่ยมันเป็นอะไรที่ invasive น้อยลงทำแป๊บเดียวพักฟื้นแป๊บเดียว แล้วก็สามารถทำซ้ำได้อยู่นะ ตอนนี้ก็คือเขาก็จะแบบว่าประมาณสักไม่เกิน 10 ปีก็ทำได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
มีการประเมินเบื้องต้นไหมสำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยว่าตัวเองเนี่ย
ที่สงสัย
ควรจะไป facelift หรือยังทำหัตถการยกกระชับไม่ผ่าตัดได้อยู่มีวิธีประเมินง่ายๆไหม
ง่ายๆก็จริงๆเราแค่แบบว่าลองดันหน้าตัวเองดูอะถ้ามันกองแบบกองเยอะๆแบบกองแบบลงมาแบบเลยนิ้วมาอย่างเงี้ยน่าจะเอาไม่อยู่แล้วเครื่องอาจจะเอาไม่อยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเอามือดันขึ้น
ใช่เอามือดันดันดันหน้าตรงนี้ขึ้นใช
ดันขึ้นแล้วก็แก้ม่มันห้อยลงมาปิดนิ้ว
ใช่
หรอ
ใช่นี่แสดงว่ายัง
ทำได้ด้วย
นี่เราได้หรือยัง
เดี๋ยวต้องไปหาใคร อ๋อ
อย่างพี่อุ๋มนี่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังยังไม่ปิดนิ้ว
อ่า
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าไม่หย่อนเลยก็คือมันจะไม่มีอะไรมากองบนนิ้วเลยถูกปะ
เพราะเขา maintain ถูกต้องถูกต้องถ้าเราลองหน้าเด็กๆอะน้องๆเด็กๆลองดูอะมันก็จะไม่หย่อนเลยเออมันก็จะไม่มีอะไรหย่อนลงมาแต่จริงๆอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นหมอผิวหนังเราก็จะใช้พวก biostimulator มันก็ช่วยได้อยู่
ใช่ก็ combine ไปหลายๆอย่าง
อืม combine ไปใช่ส่วนใหญ่ก็จะบอกคนไข้แหละว่า combination อะมันดีกว่าทำอย่างเดียวเสมอคือทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะมันก็จะได้ประโยชน์มากกว่าบวกสองอะแบบ1
อืม
บวก 1เท่ากับ2แต่ เกินกว่านั้นเลยประมาณนี้
อ่าใช่ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะผ่าตัดดึงหน้าระหว่างหมอไทยหมอเกาหลีหมออเมริกาเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง
อืม อย่างหมอพลาสติกแต่ละคนที่เขาทำพวกเรื่องดึงหน้าเขาก็แบบมีความรู้พอๆกันแต่ว่าเราต้องดูว่า definition of beauty ของหมอคนนั้นน่ะมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าจะต้องการจะไปถึง end point ตรงตรงมันตรงกันไหมอย่างสมมติถ้าไปดึงที่อเมริกาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการดึงที่มันเยอะอาจจะออกมาแล้วดูไม่ธรรมชาติเพราะว่า definition of beauty เขาต้องการให้ตามันแบบดึงขึ้นชี้ขึ้นเขาชอบความยกแบบนั้นถ้าในแง่ของเกาหลีเนี่ยตอนนี้เทรนด์ของเกาหลีหมอผ่าตัดเกาหลีเขาจะทำน้อยๆแล้วก็ทำแบบทุก5ปีทุก10ปีทำเรื่อยๆหมอไทยก็จะอยู่ตรงกลางๆอันนี้ส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นหมอศัลย์นะแต่ว่าก็ได้ยินมาได้แบบได้คุยกับที่เขาทำกันมาหมอไทยก็จะอยู่กลางๆแบบทำให้มันธรรมชาติแหละแต่ว่าไม่ต้องมาแก้ทุก5ปีก็
ชี้ขึ้น อ่า อืมอืมอืม
คือสัก 10 ปีอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าไปอัปเดตความรู้กันมาค่อนข้างเยอะเกาหลีก็จะมีความรู้อีกแบบนึงของอเมริกาก็จะไปอีกแนวหนึ่ง
ความจริงอยู่กลางๆนี่ก็ค่อนข้างตอบโจทย์คนไทยเลยเนาะ
ใช่ใช่แพรว่าดีนะสมมติถ้าให้เลือกนะว่าเราจะทำ facelift ที่ไหนอะเราคงเลือกทำในไทย
อืมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะส่วนตัวเนาะก็กลัวเหมือนกันว่าอ่ะสมมติว่าฉันไปทำเกาหลีหน้าฉันจะแบบ
อืม
Koreanization
อ่า
ไปเป็นเกาหลีก็ไม่อยากเพราะว่าเวลาคนเรามีอายุแล้วเนี่ยเรามี
เออใช่ใช่
identity เป็นของตัวเองเราไม่อยาก
ถูกต้อง
เปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่ง
ใช่ใช่คือ เหมือนกับว่าเทรนด์ตอนเนี้ยมันก็เนาะเราก็อยากเป็นตัวเองที่มันดูดีขึ้นแต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าหมอเขาแบบมองเราประมาณไหนอะไรเงี้ยอืม
ประมาณไหน
มีอะไรไหมคะ
เออแล้วศัลยกรรมที่จีนล่ะ
โหแอบน่ากลัวนะ
ยังน่ากลัวอยู่ไหมเพราะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนี้เห็นเขาไปทำกันนะใน
ใช่
ตอกตอกอ่ะ
เออเห็นทำกันเยอะมาก เคยเห็นคลิปที่บอกว่าแบบเขาสอนวิธีทำรูป after อะว่าแบบว่าเขาทำยังไงให้มันดู before after มันต่าง โดยที่จริงๆแล้วคนคนนั้นอะไม่ได้ทำหัตถการเลยด้วยซ้ำอะ
เฮ้ย
ใช่เขาสอนวิธีทำเลยเออก็แอบกลัวเหมือนกันก็ไม่แน่ใจนะก็ต้องบอกว่ามันก็คงมีหมอที่เขาเก่งที่เขาทำเยอะมีประสบการณ์แหละแต่ว่าพอไปเห็นคลิปพวกนั้นเราก็แอบเออไม่รู้อะว่าจริงๆแล้วอะเราจะยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปทำศัลยกรรมต่างประเทศอะรู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงอื่นเพิ่มขึ้นมาเนาะ
ใช
ในเรื่อ่งของแบบเฮ้ยไปหาหมอถูกคนหรือเปล่าหรือถ้าเกิดปัญหาเขาจะดูแลเรายังไง
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
การทำศัลยกรรมในประเทศไทยก็ยังมีข้อได้เปรียบ
ก็มีข้อได้เปรียบอยู่ใช่
อืม
เอออย่างแบบที่เมโกะอย่างเงี้ยเราก็จะรับช่วยดูแล After care สำหรับโรงพยาบาลศัลยกรรมของเกาหลี บางโรงพยาบาลที่เราเชื่อใจเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบช่วยดูช่วยอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดว่าถ้าเราตัดสินใจจะไปทำที่เกาหลีหรือว่าอะไรอาจจะดูว่าที่นั่นอ่ะเขามีโรงพยาบาลที่ไทยหรือว่าคลินิกที่ไทยช่วยดูแลไหมสมมติถ้าเรากลับมาแล้วแล้วมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะสำคัญอยู่เพราะว่า after care สำคัญนะผ่าตัดอ่ะ
สำคัญสำคัญ
อืม
ผมว่าเคยเจอคนหนึ่งคือไปทำที่เกาหลีแหละ แล้วบังเอิญว่ามันมีการใส่ซิลิโคน plate
อืม อา อา
ขึ้นมาเลยแบบ ยกตรงร่องแก้มอะค่ะแล้วก็การใส่ซิลิโคนเนี้ยบังเอิญเกิดการติดเชื้อทำให้ปกติแล้วว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเขาพักฟื้นใช่ปะก็จะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เต็มที่เขาต้องอยู่อะเดือนครึ่งเพื่อให้ยาแล้วก็
อืมๆ โอ้
drain หนองอะไรอย่างเงี้ยคือค่าใช้จ่ายมันก็บวก
อา ค่าใช้จ่ายไปเลย
งานก็ไม่ต้องทงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
ซึ่งพวกนี้มันก็เกิดขึ้นได้บางทีมันก็
แจ็คพอตเราไม่รู้ว่าจะเกิดกับเราหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าก็เป็นข้อควรระวังอืม
อยากให้หมอแพรช่วยสรุปแล้วก็ฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับทุกคนด้วยนะคะว่าเอ้ยเมื่อไหร่เราจะไปทำหน้าจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัด
อืมเรื่อง
เมื่อไหร่ยังไง
ก็สรุปก็คือจริงๆคร่าวๆเลยนะคือความสวยเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จทุกอย่างมันต้อง tailor made ให้กับตัวเราเองว่าปัญหาของเราคืออะไรแล้วก็เราจะแก้มันยังไงบางทีมันอาจจะต้องไปเจอคุณหมอที่ช่วยเราวินิจฉัยเขาต้องเข้าใจเราแหละว่าเราต้องการอะไรแต่ว่าง่ายๆก็อย่างที่เราคุยกันไปก็แบบลองดูว่าแบบว่าหนังมันย้อยขนาดไหนถ้าในแง่ของพวกยกกระชับเนอะว่าถ้ามันยังไม่ย้อยมากเราก็สามารถทำหัตถการโดยที่ไม่ผ่าได้แต่ถ้ามันเยอะเนี่ยเราก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งละและสิ่งที่ต้องดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องความคุ้มค่าด้วยว่าบางทีถ้าเราทำเครื่องหลายๆทีเยอะๆเยอะๆเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์แบบหนึ่งมันแพงกว่าเราจะไปผ่าตัดทีเดียวเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีบางบริเวณที่แบบลองเปิดใจ ไปหาหมอศัลยกรรมเลยอย่างเช่นตาตก
ใช
หรือทำจมูก่ ใช่ไหมคะ
อย่างถ้าทำจมูกมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการ ทำให้ดูเด็กอะมันเป็นการเปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะคนละแนวกันหน่อย
สำคัญที่สุดเนาะก็คือการที่เราจะต้องไปพบคุณหมอแล้วก็ไปปรึกษา
ใช่ค่ะ
ได้เขาเรียกได้ข้อคิดที่ถูกต้องได้ความรู้ที่ถูกต้อ่งเราอาจจะไปปรึกษาหมอมากกว่าหนึ่งคนก็ได้เนาะ
ใช ใช่ค่ะ
สำหรับผมคิดว่าสามารถคุยกับคุณหมอเลยอะว่าเอ้ยเรากำลังจะคิดทำอันนี้อยู่เราก็มาขอปรึกษาคุณหมออย่างผมก็
อือฮึ
happy นะที่ถ้าเกิดเขาจะบอกเราว่าเอ้ยเขาไปหาคุณหมอคนนี้มาคุณหมอมีความเห็นแบบนี้แบบนี้
อะฮะ
สำหรับเราเองเราคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
รู้ตัวเราก่อนแล้วก็รู้ว่าเขาต้องคิดเหมือนเราไหมแล้วก็เอามา match กันแล้วก็ดูงบประมาณด้วย
ใช่ใช่
<chuckles>
ขอให้คุณหมอแพรฝากช่องทางติดต่อคุณหมอแพรด้วยค่ะ
อ๋อของหมอนะคะก็จะมีช่อง TikTok ดรแพรมาลานะคะแล้วก็ Instagram ชื่อเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ Facebook ด้วยแต่ถ้าอยากมาเจอตัวเป็นๆนะคะก็มาเจอได้ที่ Meko International Hospital ค่ะอยู่ตรงวิภาวดีค่ะ
ยังออกตรวจอยู่ใช่ไหมคะ
ออกตรวจค่ะ ตอนนี้ก็ทำหลายอย่างแต่ว่าบริหารก็ทำน้อยลงแล้วเพราะว่ามีท่านอื่นมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าใครชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะเชิญคุณหมอตัวท็อปในวงการรวมถึงผู้เชี่ยวชาญตัวจริงที่จะมาพูดคุยเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความสวยความงามกันอยู่เรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ